กับสบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้มื้อนี้เราสิพาพี่น้องมาย่างเล่นอยู่ตลาดนัดจตุจักรเนาะจ้า เป็นบรรยากาศช่วงยามตอนเย็นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้องว่านักท่องเที่ยวสิหลายส่ำใด หลังจากที่แบบเราบ่ได้มา ประมาณสามอาทิตย์เนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น บรรยากาศอยู่ทางขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่สถานีหมอชิตเนาะพี่น้อง เห็นเห็นบ่พี่น้องมีนักท่องเที่ยวหลายหลายเนาะ ส่วนหลายก็เป็นต่างชาติ นี่ค่ะ ตอนเย็นเด้อพี่น้องเด้อของวันอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่า อยู่ตลาดนัดจตุจักรเพิ่นสิมีหยังให้เราเบิ่งแหน่เนาะมื้อนี้เนาะ เพิ่นสิจัดงานลอยกระทงบ่ หรือว่าสิเป็นแนวใดก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง อัน ถ้าสิลงไปทางนี้ก็เป็น สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินจตุจักรเนาะพี่น้อง ถ้าเราสิไปรถไฟฟ้าใต้ดินก็คือลงทางนี้ได้เนาะ ถ้าเราสิไป ตลาดจตุจักรเราก็ย่างไปทางนี้เนาะพี่น้อง บรรยากาศยามตอนเย็นทุกคน นักท่องเที่ยวหลายขนาดเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอยู่ตลาดนัดว่าสิหลายหรือบ่ แต่ก็สิได้เห็นหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ แต่ก่อนน่ะพี่น้อง เอ้ายังมีอยู่เดะทุกคน นี่เนาะ คิดว่าสิบ่เจอ ก็ยังมีอยู่นะ คนขอทานน่ะพี่น้อง คนนี่ก็เคยเห็นอยู่เนาะ หือ ขยะ อืม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางย่างเข้าเด้อพี่น้องเด้อย่างเข้าอยู่ข้างๆสวนจตุจักรนี่นะ โอ้โฮ คนคือหลายแท้พี่น้อง ตอนน้อมลงมาจากสถานีรถไฟฟ้าน่ะ คิดว่าคนสิบ่หลายซั้นดอก จะเอาอิหยังกลับกันนี่เป็นกล่องเนี่ย ว้า พี่น้องมีแต่นักท่องเที่ยว พี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางเข้าไปตลาดนัดสวนจตุจักรเนาะย้านที่สุดคือเสียงเพลงพี่น้องเอ้ย รองเท้ามีแต่ผู้งามๆพี่น้อง ตามซอกตามซอยก็เสื้อผ้าบ่อึดพี่น้องเอ้ย อันนี้ร้านขายรองเท้าเนาะ พี่น้องมื้อนี้คนหลายหลาย แต่ว่าหั้นมีเสียงเพลงนำตอนนี้ก็คือย้านติดลิขสิทธิ์ขนาดเลย โอ้ อ๋อท่านผู้ชม เพราะว่าคนไทยไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวนี่เอง นักท่องเที่ยวถึงชอบมาไทยเยอะขนาดนี้นะคะ ป๊าดพี่น้อง ป๊าดติโตคนหลายขนาดเลยมื้อนี้ทุกคน ตอนลงจากรถสถานีหั้นจากสถานีรถไฟฟ้า คือว่าบ่มีคนนะพี่น้องป๊าด บัดลงมาฮอดตลาดแล้วป๊าดทิโถ เยอะมาก ลบเสียงเพลงก่อนเด้อพี่น้อง อ้าท่านผู้ชม มีแต่ฝรั่งเนาะ มีแต่นักท่องเที่ยวฝรั่งพี่น้องเอ้ย หลายอีหลี อ๋อ พี่น้อง อันนี้เป็นร้านแบบน้ำปั่นบักม่วงหั้นนะ อ่า ร้านข้าวเหนียวมะม่วงเนาะทุกคน อ่า อา คนหลายอีหลีพี่น้องมื้อนี้นะ เกือบเป็นตำรถเข็นเขาเจ้า ป๊าดท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งเลยมีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งนั้นเลยอะ โอ้โฮฝรั่งทั้งนั้นเลยทุกคน อา ว้าว เดี๋ยวเลาะเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นมีจุดแบบไว้ให้เราไว้ลอยกระทงบ่หั้นนะ หรือว่าบ่มีเนาะท่านผู้ชม หรือว่าอยู่ในสวนจตุจักรเพิ่นสิจัดบ่จักพี่น้อง แต่ว่าน้ำสิถ่ายอยู่ตลาดจตุจักรก่อนเนาะคลิปหนึ่งแล้วก็แล้วแล้วก็น้ำสิไปถ่ายอยู่สวนจตุจักรเนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นจัดงานลอยกระทงหรือบ่เนาะพี่น้องอยู่สวนจตุจักรคนเยอะมากทุกคนอ่าร้านเสื้อผ้าก็มีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้องเด้อแต่ว่าเสียปีกว่าว้าคักขนาดเลยพี่น้องมีแต่ฝรั่งฝรั่งหลายขนาดเลยพี่น้อง <laughs> อื้อฮือเบาแหน่แล้วเมื่อกี้นี่โซนอันในได้ยินแต่เสียงเพลงเนาะพี่น้องอาคักอีหลีอันนี้มีแต่ฝรั่งท่านผู้ชมเอ้ยตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่งเด้อพี่น้องเด้อสี่โมงครึ่งนะคะ นี่พี่น้องร้านนี้เป็นร้านขายรองเท้าเนาะจะขายดีมากนะทุกคน ราคาเริ่มต้นประมาณร้อยห้าสิบนี่แหละคู่ละร้อยห้าสิบเนาะบางบ่อนพี่น้องเอ้ยเสียงเพลงเนาะน้องก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าย้านติดลิขสิทธิ์นี่ก็จักสิรอดหรือบ่เพราะว่าแบบเขาเจ้าเปิดเพลงหั้นนะพี่น้อง อืม แต่ละจุดแต่ละจุดก็คือจะมีแต่เสียงเพลงเนาะทุกคนเนาะ ว้าว ว้าว ลบ ลบเสียงเพลงแล้วนี่พี่น้อง คนหลายอีหลีทุกคน หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย อ๋อ ยามกลางคืนนี่ก็สิงามกว่านี้พี่น้องเพิ่นสิเปิดไฟเนาะก็จะมีแบบแสงหั้นนะ แต่ว่ารอบก่อนน้ำก็เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะจ้า เอ่อ ลืมบอกเนาะพี่น้องเนาะถึงแม้ว่าคนจะหลายแต่ว่าขยะน่ะบ่มีเลยเพราะว่า จะมีแบบคนคอยทำความสะอาดตลอดหั้นนะทุกคนแล้วก็ ถ้าเวลาแบบนักท่องเที่ยว กินอาหารหยังซี้นะเขาเจ้า เขาเจ้าก็จะรู้จัก เก็บหรือว่ารู้จักไว้เนาะพี่น้องหรือว่ารู้จักนี่ทิ้งแบบนี้นะมีขยะนี่กินแล้วก็ต้องมาทิ้งแบบนี้นะทุกคน อิหยังเนาะ โซนนี้เป็นโซนขายของกินเนาะจ้ะพี่น้อง คนก็จะเยอะเป็นพิเศษนะคะ มีพวก น้ำไส้กรอกลูกชิ้นทอดอิหยังซี้นะพี่น้อง มีของกินเยอะมากนะคะ โซนนี้ มีน้ำปั่นพี่น้อง มีโค้กเนาะ น้ำลำไยแก้วละสี่สิบ ไอติมโบราณ
เข้าเข้าไหนอ่ะหอนาฬิกา วางอ่ะ
คนน้อยขนาดเลยพี่น้อง แวะร้านทาโกะ คนเยอะมากพี่น้อง อ่า นี่โซนนี้ก็มีแบบ ของขายหลายเลยนะคะ มีน้ำปั่นมีแบบ มะม่วงอิหยังซี้นะพี่น้องมีไข่ปลาหมึกทอดเนาะ
ของรางวัลจากแม่มณีหลากหลายหลากเลยไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาแม่มณีนะคะหรือจะเป็นเรียกว่ากระเป๋าผ้าสุดน่ารักจากแม่มณีเยอะแยะมากมายเลยค่ะและสำหรับร้านค้าคุณพ่อคะคุณแม่ค้านะคะวันนี้บอกเลยว่าถ้ายังไม่ลง
น้ำลำไยสดก็มีนะทุกคน มีไก่วิกแซ่บ มีเกี๊ยวทอด ลูกชิ้นทอดนะคะ
ลงทะเบียนกับร้านค้าแม่มณีคุณอาจจะพลาดนะคะเพราะวันนี้ถ้าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
มีลูกชิ้น ไม้ละสามบาท
แจกไปเลยค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะซึ่งเซ็ตข้างในก็มีเรียกว่าอุปกรณ์ต่างๆที่จะทำให้ร้านค้าของคุณเป็นร้านค้าแม่มณีแบบครบวงจรด้วยค่ะ
อ๋ อ คนเยอะมากทุกคนเยอะอีหลีพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะคลิปนี้ก็ได้ พามาย่างตลาด จตุจักรนะคะทุกคน
女士们、先生们，各位朋友们，大家好啊！今天我们来自麦乐尼的展位，今天我们
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า พามาย่างตลาดนัดจตุจักรมื้อนี้ก็ได้เนาะ บอกเลยนะคะว่านักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคนวันนี้ เสียงเพลงก็เพราะเสียงเพลงอย่าติดกับติดกับลิกับพ่อปานนี่พี่น้องเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้า มาคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ไปแล้วจ้า